สวยนะแม่
ติดโควิดแล้วมั้ง เขากันอยู่รักเป็นอยู่หายแล้ว
4050 อันนี้ครับ ดูครับ มาเทียบกับ ym351a นะครับ ดูครับตัวนี้ครับ 40 ของ John Deere ครับ มัน วัดเทียบไปแล้วนะครับ มันก็จะเท่ากับ51แรงของยันมานะครับ ดูครับ มาดูหลังคาครับ ดูหลังคา พอกันครับ ดูล้อครับ ท่านดูล้อก่อน John Deere นะครับ นี่ครับ ของ John Deere ครับ แต่มาดูของยันมา มันก็จะพอกันนะครับ ขนาดเดียวกันเลยครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ เดียวกันเลยครับ
ขนาดเดียวกัน
ขนาดเดียวกันเลยล้อหน้าล้อหลังเท่ากันหมดครับ
แต่คนละสีกันเอง
เพียงแต่แรงต่างกันครับ
อันนี้
อัตราการกินน้ำมันก็ ค่ายแดงจะหนักกว่านะครับ ส่วนสูงล้อเท่ากันหมดครับ เปรียบเทียบดูแล้วนะครับ ป้ายแดงทั้งคู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไม่ถึง 2 เดือน 3 เดือนนะครับ สดๆเลยครับตัวนี้นะครับ ครับ
ใช้มาถึง200 ชั่วโมง
ยังไม่ถึง ดูครับดู
แล้วต้องไปซื้อสีเขียวไว้เลยไว้พ่นตลอดเวลา
ดูครับ
พ่นเก็บสี
เทียบจากล้อเทียบจากตัวนี้นะครับ ก็เห็นชัดเลยนะครับ ส่วนสูง ก็ พอกันนะครับ โอ้โห
นั่นแล้ว
เดี๋ยวว่างๆจะมีเวลาจะมารีวิวให้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ระหว่างสองตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ 5040D ครับ John Deere 3สูบ ส่วนตัวนี้ก็ ym351a นะครับ พอมาดูแล้วก็ฐานล้อก็เท่า ฐานล้อน่าจะเท่ากันตัวนี้ครับ ล้อก็เท่ากันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่แตกต่างกันเลย